Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับรีวิวเจ้าตัวอ่าพูดว่ารีวิวไม่ได้ต้องพูดว่าลองเล่นนะครับเจ้าตัวเกม Mortal Kombat หนึ่งนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมว่าแนวต่อสู้นะครับท่านผู้ชมนะจากหลายๆภาคนะครับเป็นแนวอ่าต่อสู้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะก็เกมนี้เล่นสูงสุดถึงสองคนนะครับเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับโดยใช้เจ้าตัวจอยเดียวนะแล้วก็เออสองจอยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้ด้วยนะครับเกมนี้ไม่จำเป็นต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะยกเว้นเล่นโหมดออนไลน์กับอัปเดตนะครับแล้วก็มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดเกมนี้เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมนะผมซื้อแบบตลับมานะครับอันนี้สำหรับใครที่เป็นสายสะสมก็แนะนำเลยนะครับแล้วก็ ใครที่แบบเบื่อง่ายนะแนะนำเป็นแบบตลับนะเพราะว่าสามารถที่จะขายไปต่อทุนแผ่นใหม่ได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมซื้อมาราคาประมาณมือหนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะท่านผู้ชมนะส่วนมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับอืมไปซื้อกันมาได้ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างครับใต้คลิปนะฮะมา เราจะมาเล่นกับตัวเครื่องอ่า Nintendo Switch OLED นั่นเองนะครับเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดอ่าใหญ่สุดของ Nintendo แล้วนะครับท่านผู้ชมนะขนาดหน้าจอเจ็ดนิ้วนะท่านผู้ชมนะเป็น panel แบบ โอ แอล อี ดี ให้สีสันคมชัดสดใสนะครับแล้วก็สามารถต่อออกจอได้นะตัวนี้นะครับต่อออกจอแล้วก็ถอดจอได้ต่อจอได้สูงสุดถึงสี่จอยเลยนะครับแบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์เล่นนานสูงสุดอ่าห้าถึงเก้าชั่วโมงเลยนะครับในโหมดหูฟังนะท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็ให้รอมมาหกสิบสี่กิกนะครับ แล้วก็สามารถต่อ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์นะท่านผู้ชมนะเพื่อเพิ่มพื้นที่การจะเก็บเกมนะครับท่านผู้ชมอืมไปซื้อมาใส่กันได้นะครับไปซื้อมาลองเล่นกันได้นะตัวนี้ราคาอยู่มือหนึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับอืม ส่วนมือสองเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณเจ็ดถึงแปดพันบาทนะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แกะออกมาปุ๊บ อันนี้คือหน้าตาแผ่นมันนะท่านผู้ชมนะ นี่คือหน้าตาแผ่นมันนะครับ very good นี่หน้าตาแผ่นมันนะครับ โอเค อ่าทีนี้เราจะใส่ลงไปในเครื่องเลยนะครับอันนี้ผมก็ดาวน์โหลดไปแล้วเนาะใส่ปุ๊บผมก็จะสามารถสตาร์ทได้เลยนะครับแนะนำให้อัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะเพราะว่าเกมมันจะลื่นขึ้นนะครับอืมนี่พี่ก็กดเล่นได้เลย yeah very good มาฮะ <coughs> รอนะฮะท่านผู้ชม คือตัว โอ แอล อี เนี่ยเสียงนี่ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เราก็รอมันอ่านแผ่นก่อนนะครับมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะฮะ มาแล้วนะครับนี่ Please wait โอเคอ๋อมันให้ผม login แป๊บหนึ่งคนดูผม login แป๊บลืม login <laughs> ขออนุญาต login แป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ยลืม login ได้ไงเนี่ย โถ่เอ้ย แป๊บนึงนะคนดูผม login ก่อน ผมลืมใส่รหัสไว้ในไว้ในในในตัวตัวนี้นะ โอเค มาแล้วรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเลยลืมเลยคนดูโทษทีว่ะ นี่ ทีนี้เราก็เลือกภาษาก่อนนะ เมื่อเราเข้าเกมมานะครับ
The English language is selected.
นี่มันจะมีแบบว่าเสียงคนพูดด้วยนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนปิดกันนะฮะ ตืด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 
Mortal Kombat one.
โอเค
Screen reader
นี่นะครับ screen reader นะ
Light
เราจะอ่าเราจะ disable ไว้นะ มันก็จะไม่พูดแล้ว โอเค แล้วก็ปรับตั้งอะไรต่างๆ ไปให้เรียบร้อยนะครับ แสง โอเค นี่นี่ก็เป็นในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าไง cutscene นะท่านผู้ชมนะ ให้เราได้ดูนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นอ่า โอ แอล อี ดี นี่คือแบบจอมันจะใหญ่แล้วสีสันคมชัดสดใสมากเลยนะ คนดูนะ ลองดูดิ โอเค นี่ผมก็ปรับเสียงแบบ
Having liberated the hourglass and become keeper of time, my next task was to restart history.
หนักจัดๆเลยนะคนดู skip ได้ไหมวะ skip ไม่ได้คนดู อันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบเต็มๆเลยนะท่านผู้ชมนะ
Not beholden to past events,
ลองเล่นให้ ดูเลยนะครับ ก็ผมลองแล้วนะครับ ก็ได้ frame rate จะได้อยู่ประมาณ
I was
สี่สิบ
craft a new era.
นะสามสิบ สี่สิบ นะครับ อยู่ประมาณนั้นเลย ถือว่าลื่นอยู่นะ
It was with humility and restraint
โอเค
I approached this blank canvas.
เดี๋ยวช่วงนี้ก็ลดเสียงลงก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ฮ่าปิดเสียงไว้ก่อน Come on baby มาเถอะจริงๆ รอก่อนนะฮะคนดู เฮ้ย cutscene อะไรวะ อะโถเอ้ย อยากเล่นแล้วนะเนี่ย Come on man ไม่ได้เล่นนาทีคนดูถ้ากอได้กอนะ เอาจริงๆกอได้กอนะครับ นี่มาแล้วเว้ย Mortal Kombat หนึ่ง หรือว่า Mortal วัน Kombat นั่นเอง ใช้เป็นชื่อไหนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ เหมือนกันหมดนะครับ นี่มาแล้วนะครับ เย้เข้า cutscene แล้วนะ ภาพถือว่าใช้ได้นะครับ ผมบอกเลย อ่าผมจะมาปรับตั้งในส่วนของเสียงก่อนนะครับท่านผู้ชม <coughs> เดี๋ยวตีลิขสิทธิ์นะฮะ ลดลงมาหน่อย เหลือสักยี่สิบพอ โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบอ่าอันนี้เลยนะครับ ไอ Invasion เลยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย เล่นแบบ Tower ก็ได้นะจริงๆ อ้าว จริงๆมันมีแบบให้เล่นแบบ Story ด้วยนะ แล้วก็ Versus ด้วยนะท่านผู้ชม Come on baby มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ไปคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ แสดงว่าผมเล่นไว้มันมัน save ไปอยู่ในนี้
Sweet! You found the key!
มา
But you're on.
ไปต่อสู้กับตัวอื่นนะท่านผู้ชมนะ Unlock Gate
This place is supersized.
อันนี้ผมเล่นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
For you to get lost.
เล่นแบบ Invasion นะท่านผู้ชมนะ
Of course.
ไปตามจุดต่างๆนะครับ
Casa del Cage sports.
ไปลุย นี่ได้ต่อสู้แล้วนะครับ เกมนี้ก็จะมีการใช้ท่าคอมโบคอมโบอะไรของมันด้วยนะ มันค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่นะครับสำหรับใครที่แบบเป็นสายกดคอมโบนะ อันนี้ต้องศึกษาเพิ่มนะครับ นี่รอมันหน่อยนะฮะ run ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบพวกนี้มันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรม อ่า สามสิบถึงสี่สิบ เฟรมนะสำหรับตัวเกมนี้เนาะ อืม นี่ผมอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดเห็นไหมลื่นขึ้นนะ ลื่นอยู่นะนี่ นี่ลื่นอยู่คนดู สวย อุ้ย สวย นี่ โอ้ย โอ้โห สวย นี่ นี่ครับ สวย อุ้ย โอ้โห ใช้ท่าก่อน โอ้ย โอ้โห กดไม่ทัน นี่ เป็นไงล่ะ สวย เอาดิ เฮ้ย เอาดิ อุ้ย โอ้โห โอ้โห อื้อหือ มันกระแทก ผมก็เลยลืมท่าเลย นี่เนี่ย เป็นไงล่ะ เวียง โอ้ อุ้ย โอ้โห เจอจับ อื้อหือ เอาคืน นี่แน่ สวย มาดิ สวย อันตีเลยครับ อันตีนี่กด แซด อาร์ กับ แซด แอล พร้อมกันนะ นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห ติดเลทไหมเนี่ย โอ้โห ภาพแบบรุนแรงจัดเลยนะ บอกเลย อือ โอ้ เหยียบ เสียงแบบดีมากเลยนะ คนดูนะ พอเล่นบน บน อ่า Nintendo Switch OLED นะ คนดูนะ อ้าว กำลังจะจับเลย Yeah baby อันนี้ก็เป็นในส่วนของโหมด อ่า มันมีให้เล่น Story Mode ด้วยนะ คนดูนะ แล้วก็ Invasion แล้วก็ในส่วนของแบบ Tower นะครับ ท่านผู้ชมนะ อืม อันนี้ผมเล่นแบบ Invasion นะ รอมันก่อนครับ ช่วงรอนี่จอสว่างจัดเลยนะคนดู ผมบอกเลย โอเค ไปเดินต่อไปนะครับ
I've got cameras pretty much everywhere. Gotta know what I look like at all angles.
โอเค จุดต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแบบ Invasion นะ ผมว่าน่าจะได้ต่อสู้อยู่นะครับ นี่มาแล้วเว้ย ถ้าเป็นรูปหมัดนี้คือต่อสู้ได้นะ Yeah come on baby มาครับ มาครับฮาฟรีตืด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 เย้ไฟ นี่ อุ้ย เอาดิ สวย อุ้ย ผมลืมท่านี่ป่ะ นี่แน่โอ้นี่ อุ้ย โดนหลบก่อนครับว้าจับ อุ้ยโห จับวืดได้ไง เออ เฮ้ย โอ้โห จับ สวย นี่แน่ นี่แน่ ซ้อมคู่ เอาดิ สวยครับ สวย อุ้ย ไอตัวนี้มันเป็นเป็นกิ้งก่านี่หว่าคนดู เฮ้อจับกระแทกสวยอ๋อสวย นี่นี่เราจะใช้ท่า final blow ซะหน่อยนะคนดูนะ โดนนี่เข้า cutscene อย่างนี้ เออซื้อเออซื้อเออซื้อเดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดอื่นให้ดูนะ อันนี้เป็น invasion ไม่เฉยนะ ผมมาลองให้ดูหยานี่ไรเดนเราตึงจัด Come on baby Raiden win สวยครับฟรีรับเงินออกมาก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นนะในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า โหมด versus นะ แบบเป็นแบบ tower นะครับ ต่อสู้ไปถึงจุดสูงสุดนะ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะครับ โอเค ตึงจัด ตึงจัดคนดูเดี๋ยว อ่า กดตรงไหนนะ กดย้อนกลับเมนูฝั่งนี้ อืม ไม่ใช่ ใช่ไหมเนี่ย บวก โอเค มีเมนู confirm confirm let me need it นี่โหมดโหมดโหมด versus นะ มีทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับนี่ทัวร์นาเมนต์ก็มี คือ versus นี่เราเล่นกับเพื่อนสองคนได้นะท่านผู้ชมนะ นี่ผมเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ นี่นะครับ แต่ผมจะกดออกนะฮะ versus นี่ไว้เล่นกับเพื่อนสองคนนะครับ นี่ versus กับ local local คือเล่นกับเครื่องเครื่องต่อเครื่องหรือว่าเล่นกับเพื่อนสองคนหรือว่าออนไลน์ก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะ ผมจะมาเล่นในส่วนของ Tower นะครับ เป็นแคมเปญ Story Mode ก็มีให้เล่นนะ มาเลยครับ เราพอได้อยู่คนดูเกมมันไม่ได้แย่นะครับ แล้วเกมดีนะ แต่ก่อนตอนที่มันเปิดตัวมาใหม่ๆ คนดูมันโดนด่าเยอะเกินนะครับ โดนด่าด่าเยอะจนต้องแบบ <laughs> เออทำเกมมันดีดิอะไรเงี้ยเลยนะฮะ นี่มีตัวมาเยอะอยู่นะ จะมีตัวไอเนี่ยกำลังจะมาอะไรนะ อ่า ในซีรีส์ The Boy ชื่อว่าอะไรวะ เนี่ย ตัวซูเปอร์แมนอะเหมือนซูเปอร์แมนอะจำชื่อไม่ได้ อันนี้ต้องซื้อเหรอวะ คนดู Peacemaker เนี่ยต้องน่าจะต้องซื้อนะครับ คนดูนะ น่าจะเป็น ดี แอล ซี มันนะ หรือเปล่า ไม่ชัวร์ อืม เอาตัวไหนมาดี อ่า ผมจะเอา Scorpion แล้วกันนะ ผมเอา Scorpion ลงมา Scorpion กับในส่วนของ Frost มานะ นี่ Frost เอา ซี พี ยู เป็นอันไหนดี medium ไหมกำลังดีนะ ซี พี ยู คอมนะครับ Come on baby นี่เริ่มต้นที่อะไรนะลี่ลี่เมย์กับแจ็คส์มาเลยเว้ย มาเลยเว้ย หลายคนขอเกมมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะพยายามแบบทำลงให้นะครับ มันก็ มันงานมันเยอะนะคนดูนะก็ต้องค่อยๆทำนะครับงั้นผมเคลียร์ไม่หมดนะ <laughs> งานมันเยอะมากๆเลยนะฮะ มา
Bi-Han's trail has led me to Sun Do.
I'll abide no vigilante justice, Kuai Liang.
มาดิ นี่แน่ เตะคูเตะคูสงสัยผมต้องไปฝึกกดปุ่ม เย้ นี่เห็นไหมเล่นได้ประมาณ สี่สิบถึงสามสิบ เฟรมเลยนะ อุ๊ย อุ๊ย สวย จับมาครับ อุ๊ย อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยบอดหมดจัด สวย อืม จับครับ เอ้า นี่ อ๋อ ต้องกดท่าด้วย จับเราต้องกดท่าด้วยนะคนดูนะ เออ สวย กด skill นี่ เข้า cutscene โอ้ บอทถือว่าโหดนะนี่ บอทโหดมากเลยเนี่ย medium ผมยังเล่นเกือบสู้ไม่ไหวเลยเนี่ย ย่า โอ้โห ภาพโคตรรุนแรงคนดูพูดเลย ติด rate ไหมเนี่ย อือหือ สวย นี่ สวย อุ้ย สวย เข้า final ครับ อุ้ย สวยเอาอีกรอบนึง นี่ Scorpion win อย่างเงี้ยเกือบเกือบไม่ชนะนะ เกือบสู้ไม่ไหวนะครับ สอง win เท่านั้นนะประเด็นน่ะ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย อืม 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 จับครับ อุ้ย จับครับ สวย นี่แน่ เฮ้ย โอ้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  สวยครับ นี่เป็นไงนะ โดน โดน ผมลืม skill โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้โห นี่ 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 เอาดิ นี่ นี่ โอ้ เรียบร้อย โหดจัด โหดจัด ได้อยู่ ได้อยู่ อืม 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 เออเออโอ้โหโอ้ combo มันดีมากเลยคนดู สวย อืม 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 อ๋อ โอ้โห โดนคืนครับ cutscene อย่างนี้ อืม สวย นี่ นี่เป็นไงนะ เอาดิ โอ้ โอ้ อืมอืม สวย แม่งลืมเลยกดยังไง โอ้ยมันบล็อกได้ อ่าเรียบร้อยเลย finish him โอ้เรียบร้อยครับคนดูท่าโดนท่า finish นะเออ โหจัดจัดนี่ไหมก็ run ได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เฟรมเออไม่ใช่ยี่สิบประมาณสามสิบสี่สิบ เฟรมนะถือว่าลื่นอยู่นะครับอืมถ้าเล่นบน โอ แอล อี ดี ภาพมันจะแบบว่ามีแตกบ้างนิดหน่อยเพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าเครื่องมันแรงนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่เครื่องมันแรงอ่าจอมันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแบบว่าการที่มัน upscale ขึ้นเนี่ย อ่าให้กับได้ได้รายละเอียดเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้แบบจอมันอาจจะแบบว่า drop นะ drop ลง drop ในที่นี้คือ drop กราฟิกลงนะฮะ แต่ว่าเล่นบน โอ แอล เอ็น เล่นบน Lite นี่ถือว่าภาพแบบ จอมันเล็กแล้วคือแบบเหมือนบีบความละเอียดมันชัดนะท่านผู้ชมนะ เลือกตัวใหม่ก่อน อันนี้ไม่เคยเล่นว่ะ เกียร์เอ้ยหน้าลองตัวนี้ เกียร์กับคาโน่ เอานี้ละกันแจ็คเจียเกียร์กับแจ็ค เอา easy หน่อยนะกันเมื่อกี้นี้ไม่ชนะได้ไงวะงง มาเว้ย โอเค
Frost.
ลุงคิงกับฟอร์ด มาเลยจ้ามาเลยจ้า จุ่มจะจะจุ่มจะจะจุ่มจะจะจะจุ่มจะจะจุ่มจะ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 จุ่มจะจะ โคตรีโคตรึงอ่ะ นี่มานะครับ
Use of this time.
We shall let.
Round one.
รอวันไฟ เฮ้ยหืมอืม สวย โอ้ยโอ้โห นี่เนี่ยเป็นไงล่ะ อุ้ย สวย โอ้โห นี่ skill สวย อืมอืม พี่ก็ลืม combo สวย อืม อุ้ยโอ้โหมันเคาน์เตอร์คืนได้อือโอ้ยฟอสโอ้โห โอ้โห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  โหดจัด นี่เนี่ย เอาดิ เรียบร้อยพลังดินนี่นะ เข้า cutscene เรียบร้อยฮะหลังหัก หยอนี่กำปั้น อย่างเงี้ยเรียบร้อยครับ กระจก อืม โอ้ภาพรุนแรงจัด บอกเลย อ๋อใช่นี่บี สวย นี่ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ที่จริงไอ้จอยอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคนดูนะ ผมบอกเลย สวย เฮ้ย อืม เอาดิ อือ อือ อุ้ย อืม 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 โอ้ ตีคอมโบ นี่ สวย เรียบร้อย เรียบร้อย นี่ สวย อืม อืม ล้ม อืม <laughs> เอ้ย โอ้โห อ้าว โดน อ้าว โดนอันตีเฉยเลยกรู เรียบร้อยเลยครับคนดูอย่างนี้ โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอพี่ อือหือ ตุยไหมเนี่ยเรา โอ้โห จัดหนักจัดเต็ม สวย เฮ้ย แจ็คออกมาดิ อืม อืม สวยครับ เรียบร้อย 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 อ๋อ ชนะนะครับคนดูนะ นี่โคตรตรึง โอเคนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Mortal One Kombat นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่กำลังแบบว่าจะลองซื้อมาเล่นนะครับสำหรับตัวเกมนี้รันได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมเลยนะ ไปซื้อกันมาได้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ส่วนตัวเครื่องก็ โอ แอล ดี ตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้าโคตรตรึง